ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันดีๆนะครับ วัน พระปิยมหาราชนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ผมอยู่ที่ ห้อง วี ไอ พี นะครับ ห้องบูชาวัตถุมงคล เหรียญพระรูปหล่อศักดิ์สิทธิ์ของ หลวงปู่ทิมอัตตสนโตนะครับ วัดพระขาว แล้วก็พบกับพี่นพดล แล้วก็โชคดีมากๆเลย วันนี้พี่นพดลจะนำสิ่ง สิ่งดีๆนะครับ เรื่องราวต่างๆ ต้องบอกท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าเป็นข่าวดีว่า อ่า พี่นพดลเราตอนนี้ก็เป็นกรรมการตัดสินเกี่ยวกับพระของหลวงปู่ทิมอัตตสันโตแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ที่เราเข้ามาถึงก็มีบรรยากาศนะครับนำพระต่างๆของหลวงปู่ทิมนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ โอ้เนี่ยพี่ โอ้
ขอบคุณมากครับยังไม่ให้ไม่ใช่หรอก
โอ้สำหรับวันนี้ อ่าได้มาที่วัดพระขาวนะครับ สิ่งดีๆ ข้อมูลดีๆ ข่าวดีๆ จะมีมาให้ท่านทราบก็คือว่าได้มาพบกับพี่นพดลคนดังของวัดพระขาวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาซะแล้ว วันนี้ท่านผู้ชมถือว่า เป็นเรื่องที่โชคดีนะครับ ส่วนข่าวดีอะไรนั้น เดี๋ยวพบกับพี่นพดลได้เลยครับ เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนพดลชารโภคนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่จำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัด และเป็นกรรมการรับและตัดสินพระเครื่องของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกบุญแก่คณะศรัทธาทุกท่านนะครับ ขอเชิญร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีของทางวัดพระขาวนะครับของเรานะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ คณะศรัทธาท่านใดนะครับ ถ้ามีความประสงค์จะทำบุญกองละ หนึ่งพัน บาท ทางวัดเราก็จะมีล็อกเก็ตของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทิมนะครับ ให้องค์ละ กองละ หนึ่งพัน บาทจะได้อย่างละองค์นะครับ แล้วแต่ว่าคณะศรัทธาท่านใดนะครับ จะชอบแบบไหนจะมีอยู่สองสีนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าคณะศรัทธาท่านใดนะครับ มีความประสงค์จะทำบุญกองละ หนึ่งร้อย บาท ทางวัดเราก็มีเป็นเหรียญเม็ดแตงแปดรอบนะครับ ซึ่งทันขอซึ่งทันพระเดชพระคุณหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เหรียญเม็ดแตงรุ่นแปดรอบแปดรอบนะครับ ทำบุญกองละ หนึ่งร้อย บาท เราก็จะได้เม็ดแตง ทางวัดเราจะให้เหรียญเม็ดแตงไปหนึ่งเหรียญนะครับ คณะศรัทธาท่านใดนะครับ ที่มีความประสงค์จะทำบุญ ทอดกฐินของเราได้นะครับ หนึ่งปีจะมีแค่หนเดียวนะครับ เป็นบุญเป็นบุญใหญ่นะครับกฐินนะครับ ขอเชิญร่วมกันได้ที่วัดพระขาวนะครับ หลวงปู่ทิม ตำบลพระขาว อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ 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 แปด สาม หรือ ศูนย์ สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด ห้า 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 นะครับ สามารถโทรมาสอบถามเกี่ยวกับการทำบุญ ทอดกฐินของทางวัดพระขาวได้นะครับหนึ่งปีจะมีแค่หนเดียวนะครับขอเชิญชวนคณะศรัทธาทุกท่านนะครับร่วมบุญใหญ่กุศลแรงนะครับขอบคุณครับ